ผู้ชมครับดูเหมือนว่าจะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับละครเรื่องใหม่ที่จะมาแทนลูกผู้ชายชื่อไกรทองเพราะนี่เป็นตัวละครล่าสุดนะครับที่ค่ายสามเศียรเปิดเผยออกมาก็จะเป็นพญานาคนะครับที่กระโดดขึ้นมาบนเมืองมนุษย์บริเวณชายหาดนะครับแล้วลักษณะเนี่ยดูดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับแล้วก็มีพลังนะฮะเป็นพลังสีเขียวที่อยู่ในมือของเขาเนี่ยโอ้ยฟูบขึ้นมานะเป็นสีเขียวแล้วก็พร้อมที่จะปล่อยใส่ใครบางคนนะครับคือดูดุจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ดินชอบการแต่งกายคุณผู้ชมคิดว่าพญานาคตนนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครที่เคยดูโกมินนะคิดว่าเป็นพญานาคชื่ออะไรครับคิดว่าเป็นใครครับส่วนตัวดินนะครับคือยิ่งเปิดตัวละครพร้อมกับฉากบางฉากออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้ดินยิ่งมั่นใจว่าเนี่ยคือเรื่องโกมินอย่างที่ย้ำมาตลอดนะครับซึ่งคิดว่าใช่แหละ ตัวละครพญานาคนี้เนี่ยดินคิดว่าเป็นพญานาคอัคคีนะครับซึ่งเป็นพญานาคเป็นลูกของพญานาคกโตหนเป็นพญานาคที่ยังไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็ยังดูเป็นเหมือนกับเพิ่งเป็นหนุ่มอะแล้วก็ยังมีความคึกคะนองรักสนุกนะครับมาเที่ยวเล่นบนเมืองมนุษย์นะครับก็อยากจะสำแดงฤทธิ์นะครับให้มนุษย์ได้เห็นว่าเอ้ยพญานาคยิ่งใหญ่เก่งนะครับเป็นคนที่ภูมิใจในชาติกำเนิดของความเป็นพญานาคมากๆเลยนะครับคือพ่อเนี่ยก็เหมือนเริ่มจะวางมือนะตัวเองก็ ฉันนี่แหละพญานาคฉันจะต้องแบบสำแดงให้แบบมนุษย์เขาได้เห็นก็เลยแบบทำให้เกิดเรื่องราวแล้วก็มีการปะทะกันกับพระโอรสโกมินทร์ดินว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆเหตุการณ์หลายๆเรื่องราวมาจากปมของพญานาคอัคคีกับพระโอรสโกมินเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมโดยถ้าเกิดเราเชื่อมโยงไปถึงฉากที่มีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นฉากนี้ที่มีเหล่าพญานาคบุกมาที่วังนะครับแล้วองค์เหนือหัวกับพระมเหสีพร้อมกับทุกคนก็ตกใจพญานาคก็คือโกรธมากดูยิ่งใหญ่ที่มาปรากฏอยู่ในวังดินว่าน่าจะเป็นฉากที่มีการมาตามหาตามล่าตัวพระโอรสโกมินหลังจากที่พระโอรสโกมินได้จัดการกับพญานาคอัคคีไปแล้วหรือไม่อย่างไรฉะนั้นเรามารู้และติดตามไปด้วยกันนะครับในภาพรวมจากตัวอย่างที่เปิดเผยออกมาที่เรียกว่าอาจจะเป็นน้ำจิ้มนิดนิดหน่อยๆนะครับคุณผู้ชมดินว่าน่าดูมากฉะนั้นดินชวนรอดูไปด้วยกันนะครับละครเรื่องใหม่จะใช่เรื่องโกมินอย่างที่เราคิดไว้ไหมแล้วเรื่องราวในเวอร์ชันนี้จะเป็นอย่างไรแต่เอาล่ะในภาพรวมส่วนตัวดินนะชอบครับคุณผู้ชมหลักคิดเห็นยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นคุยกันนะครับเรารอไปด้วยกันในขณะที่ลูกผู้ชายชื่อไกรทองส่วนตัวดินนะดินมองว่าน่าจะเหลือแค่2ตอนก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยเสาร์อาทิตย์หน้าจบแล้วครับด้วยเรื่องราวที่มันน่าจะมาถึงจุดที่แบบเป็นทางลงสุดท้ายปลายทางแล้วก็เป็นบทสรุปแล้วละครับเราติดตามไปด้วยกันนะครับดูสดทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 และดูย้อนหลังทุกตอนนะครับสำหรับลูกผู้ชายชื่อไกรทองทาง YouTube ช่องสามเศียรนะครับและรอเช่นเดียวกันนะครับกับละครเรื่องใหม่ที่ยังคงออกอากาศในเวลาเดิมนะครับทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ครับคุณผู้ชมในขณะที่การวิเคราะห์เจาะลึกละครยังคงดำเนินต่อไปนะครับผู้ชมติดตามได้ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon กับช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆนะครับก็ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับเราสนับสนุนละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆของค่ายสามเศียรด้วยกันครับพบกันคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ